วิทยาศาสตร์ทำให้เรารอดไปได้ มีหลายคนที่วางแล้วก็ตายไปแล้วล่ะคุณวิทยาศาสตร์ แกรีบหนีนะ มันจะตามมาถึงเราแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะนายหยอย โอ้โห ต้องรีบไปนะคะคน อันนี้ไปอันไหนก็ได้นะคะ จะไม่ตาย แต่เราห้ามตายก็พอ เร็วๆ อันนี้ไปอันไหนก็ได้ อันนี้ห้ามโดน อันเนี้ยครูไป อันนี้ครูของยายหยอยต่อไปทำไงอ่ะ อันนี้ครูของแกใส่ยาพิษเข้าไปใน ในน้ำยาวิทยาศาสตร์อ่ะ แกต้องผ่านไปแบบไม่โดนมัน ถ้าโดนมันอ่ะ แกตายแน่นอน โอเค ฉันผ่านมาได้เลย รีบไปเลย โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ อันนี้อะไรเนี่ย แกต้องหาห้องน้ำ แกต้องไปที่ ไหนก็ได้อ่ะ ห้องน้ำชายอ่ะ ต้องไปห้องน้ำหญิงใช่ไหมแล้วยังไงอ่ะทำไมมันไปไม่ได้อะคะ นี่ไงเราต้องไปทางนี้ ยังไง นี่ก็ไปไม่ได้ ยังไงอะแก อ๋อ เราต้องหา heart เหรอ ยังไงอะ เราต้องหาอะไร ยังไง เดี๋ยวเราต้องกดอะ กดเหรอ กด skip stage ได้ไหมโหทุกคนนี่ด่านนี้ยากจริง อ่าน อ่านภาษาอังกฤษยังไม่ออกนะ แถมยังแบบ เออ อาจจะเข้าล็อกกูได้ ล็อกเกอร์ได้นะ เข้าไม่ได้อ่ะอ้าว ยังไงอ่ะ หรือว่าเรา ผ่านได้แบบนี้เลยเหรอ ยังไง ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้น่าจะเข้าได้ อ๋อ ตรงนี้เข้าได้ เออ ตอนแรกเราตัวเตี้ยเนาะ ไปไม่ถึง อ๋อ นี่ไง ตรง อ๋อ ห้องน้ำหญิงมันล็อกเลยให้ไปทางนี้ อ๋อ น้ำไหลตรงเนี้ย แล้วทำด่านนี้ทำไงต่อหยอย น้ำไหลตรงนั้นมันเป็นยาพิษอะ ขอบคุณนะหยอย ถ้าฉันไม่ได้เบอร์แกมา ฉันไม่รอดแน่ๆ แล้วหยอยแกไม่ไปเหรอ เออ <laughs> แก แกต้องเริ่มใหม่นะ ขอบคุณ <laughs> หยอย แล้วเราต้องทำไง ในส้วมเนี่ย ฉันอะวิจัยมาแล้ว ฉันทำให้มันไม่อาจเป็นอันตรายกับแกแล้ว แกรีบเข้าไปเถอะ ขอบคุณมากเลยนะหยอย <laughs> ทุกการเรียก เรียกคนสร้างเกมว่าหยอยเลยนะ ไส้หยอยจริงๆ ตรงเนี้ยแกห้าม อย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็น ใช่มันคือขี้ แกห้ามโดน ดูดูดู ดูดูหรือพูพู พูพู ขี้เร่งห้ามโดนขี้ เราห้ามโดนขี้
ดูซะดีเลยนะ
ทำไมมิทำไมเครื่อง เครื่องไม่ไปหรอคะพี่ โอ้นี่เราต้องปั๊บโอ้โห โดนตายทำไมเครื่องไม่ทำงานเลยทำไมมันไม่เร็วอะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ทางนี้ เครื่องไปเร็วเลยนะคะตอนนี้ เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ไงเนี่ย ด่านนี้ที่มันเยอะ ผ่านไปได้โอ้โหสุดยอดถือว่าเก่งช่างนะ ว่าเราจะออกจากที่ตรงนี้ฮะ นี่มันห้องน้ำชายนี่โอ้โหตายแล้ว เราต้องออกทางห้องน้ำชายนั่นเอง เย้ เก่งมากๆเลยนะต่อไปแกต้องเข้าไปช่องแอร์โอเคฉันจะเข้าไปที่ช่องแอร์นะ เฮ้ยมันเป็นเขาวงกตนี่ทำไมหย่อยไม่ได้บอกเราเนี่ย เออทำไง หาทางแล้วล่ะไปมั่วๆก็แล้วกัน เออทางนี้ก็แล้วกัน เอาทำไมกลับมาทางเดิมอ่ะ ไปทางนี้ อ่ะไปทางนี้ ทางนั้นแน่นอน โอ้โหกว่าจะเจอนะ โอ้ ครูเขาตอนเนี้ยแผ่นดินไหวจนเปะ จนจนเปะจนน้ำเพดานไหลขึ้นมาแล้วส้วมก็แตกก็เลยกลายน้ำเพดานเลยกลายเป็นสีนี้แกรีบแกรีบกระโดดข้ามตรงโต๊ะ เผื่อน้ำมันจะลึกขึ้นโอเคได้เลยได้เลยแผ่นดินไหวนี่ก็ มาเยอะจริงๆในโรงเรียนนี่ เกือบแล้ว ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ ฮะ โห ด่านนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันอยู่ไกลกันขึ้นเนี่ยเฮ้ยฉันโอ้โห ฉันจะไปอย่าง easy โอ้ ยังไงหยอยโอ้ไปประตูข้างหน้าต่อที่แกจะไปเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วก็ขึ้นรถบัสไปเลย ฉันขึ้นรถบัสแล้วยังไงต่อเนี่ย แกก็ถึงบ้านแกแล้วล่ะอิสระของแก นี่คือรางวัลของแกนะ ขอบคุณมากเลยนะหยอยแล้วแกออกมายังไงเนี่ย ฉัน มีอะไรจะบอกที่จริงฉันเคยเป็นลูกศิษย์ครูคนนั้น เลยเคยเป็นเอ่อ ทำเหมือนครูคนนั้นแต่ตำรวจจับได้แล้วมีแล้วครูคนนั้นก็มาช่วยฉัน ฉันเลยวางแผนแก้แค้นแก้แค้นครูเขายังไงหรอ ฉันไม่อยากบอกเธออะเอาเป็นว่า สนใจเรื่องรางวัลก่อนก็แล้วกันขอบคุณมากเลย โอ้ฉันได้รางวัลแล้ววู้ฮู้ วู้ ฮู้ เป็นอะไรเนี่ย อืมนี่คือรางวัลของแกมันคืออะไรหรอที่เปลี่ยนสีตัวหรอไม่ใช่ แกเลือกสีได้ตามใจเลยแล้วมันจะสามารถลอยได้ ยังไงอ่ะทุกคนไหนไหนไหน ลองดูสิ โอ้โหแกสวยมากเลยสีเนี้ยเออเราอยากได้สีฟ้าเหรอสีฟ้าดีกว่าสีฟ้า ลองสีฟ้าดีกว่าทุกคน วู้ เราจะลอกไปข้างบนกัน โอ้คนนี้เพื่อนมาแล้ว โอ้ อ๋อมันค่อยๆหายไป เย้วันนี้นะคะก็เพียงพอแค่นี้ก่อนถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้ว คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้เล่นแบบอะไร สวัสดีค่ะว้าวนี่นี่นี่ฉันจะเอาแผ่นรางวัลอีกอ่ะอืม โอเคแต่แบบนี้ไม่ได้สั้นแค่นี้นะมันยังมีอันต่อไป เราจะไปเล่นอันต่อไปแบบยาวๆไปเลยเนาะเราจะมาเล่นอันนี้กัน เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า วันนี้แม่ให้เราอ่ะมาซื้อลูกมาซื้อไอติม เอ้ยแล้วพนักงานหายไปไหนเนี่ย อ้าวนี่แก นี่ นี่แม่ อย่าบอกนะว่าแม่หลอกหนูอ่ะ ใช่แม่หลอกลูกเอง ทำไมแม่ต้องหลอกเราให้มาเข้านี่ไม่เป็นไร อืม เราก็ออกไปได้อยู่ดีเฮ้ยลืมไปว่า มันแล้วตอนเราเข้ามาเราเข้ายังไง ทำไมมันมีเนี่ยมากันนะตอนเราเข้าไม่เห็นจะมีเลยอะ สงสัยแม่เราเป็นคนไม่ดีอันนี้พูดประชดนะ โหดูสินี่เป็นน้ำไหล น้ำไหลเยอะเลยอะฉันต้องผ่านมันไปให้ได้ โหผ่านอย่าง easy อันนี้คืออะไรเนี่ย โหห้ามดูข้างล่างนั่นเหรอ อืมแต่ดูดูแล้วก็น่ากินเหมือนกันอุ้ยอุ้ย อุ้ยหนูตายหนูจมเข้าไปในเนี้ยเลยอะ โหคุณโหดเหมือนกันนะเนี่ย สรุปเราห้ามโดนไอ ตรงกลางเหรอ ยังไง เฮ้ก็จะผ่านอันนี้มาได้นะ เฮ้ยหยอยแกอีกแล้วเหรอที่มาช่วยพวกเราอ่ะก็ใช่ละสิแกต้องไปตรงนี้แต่ฉันจะบอกว่า กุญแจมันหายไปไหนก็ไม่รู้แกต้องหากุญแจล็อกเอาเองฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มีหลายคนที่เห็นแล้วน่าจะเข้าไปทางประตูนั้นแหละขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวฉันรีบไปก่อน อืมอยู่ไหนเนาะ
น่ากินมากเลยนะคะทุกคน
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เปรี้ยวในเนื้อ
เราได้คีย์แล้วอะ ยายฉันเจอแล้วยินดีด้วยนะ เฮ้ยหยอยแล้วไงต่อเนี่ย หยอย แล้วยังไงต่ออุ้ย เฮ้ยเรามีเบอร์หยอยเนี่ยหยอยแล้วไงต่อเนี่ย ก็เข้าช่องแอร์ไง
เทใส่ใน
อ๋อช่องแอร์เหรออีกแล้วนะเนี่ยทำไมต้องเข้าช่องแอร์ตลอดเลย หย่อยแล้วไงต่อแกก็ต้องกระโดดไปขั้นๆเป็นพัสดุอ่ะขอบคุณมากเลยนะ โหเรามีโทรศัพท์เพื่อโทรหาหยอย หยอยจะได้บอกอุ้ย มันยากจังเลยเนี่ย หยอยมันยากจังเลย แกก็ต้องพยายามไปอะคนอื่นเขาก็ยังทำได้ แล้วแกมันเราจะขึ้นยังไงมันมีพัสดุขวางอะ ขณะที่มันเป็นศัตรูแกมันจะช่วยแกได้แกลองขึ้นไปพัสดุสิแกจะได้ตัวถึงเพื่อจะกระโดดไปตรงนั้น แต่มันยาวกว่านะ โอ้ยแกก็โง่จัง
เอา
นั่นสิฉันก็โง่เหมือนกันแกโง่ไหมล่ะ โง่ ใช่เราโง่เหมือนกันแหละโอเค ฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้แกลองตัดสินใจใหม่ ทำไงดีคะ ทุกคนใครมีคำตอบบ้างอ่ะอย่าลืมบอกกันด้วยนะ เออลองแบบเอากว้างๆแบบนี้ก่อนอุ้ย อยู่ดีเข้าไปในช่องแอร์
พวกเราทำเอง
เอ้ย
เอามันจะร้องอะไรวะ เหมือนโดนมีดกรีดตรงกลางหัวใจแค่เพียงครั้งเดียว ทั้งขาดไป เพียงพบกัน
อ๋อเราต้องขึ้นอันนี้ก่อน แกเราโง่เหมือนกันเลย เราต้องขึ้นอันนี้ก่อนค่ะอ้าวอีกแล้ว ต้องขึ้นอันนี้ก่อน อ๋ออย่างนี้นี่เอง เข้าใจผิดอีกแล้วนะหยอย เออก็ฉันไม่รู้นี่นะอ่ะไม่เป็นไรถือว่าแกช่วยฉันเมื่อกี้ก็แล้วกันแมปเมื่อกี้นี่ยากกว่าแมปนี้อีกฉันว่าแมปนี้ยากกว่าแมปเมื่อกี้นะเออกวางนั่นแหละ
เอา
แกฉันตกลงไปอีกแล้ว อืมฉันจะสอบวิชาคันเทไปดูเกลขี้ออกมาทำไม
ฮะ
ดิแกต้องกระโดดแบบนั้นเลยดิโรเกะก็กระโดดตามฉันมาไม่ใช่ทางนั้น ต้องกระโดดอย่างนี้เนี่ย อ้าว ตกลงไปโอเคไม่เป็นไรทำเอง โอ้นี่มันเริ่มห่างกันขึ้นนะคะทุกคน ห่างขึ้นเลยอ่ะอันนี้มันเริ่มห่างขึ้น เกือบตกเกือบตกอุ้ยเกือบตกเกือบตกเอ๊ยยังไม่ตก เกือบตกแต่ยังไม่ตก เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วผิดไปแล้วขอโทษอยู่ดีก็พูดเพลงลืมมาข่าวอีเม่ไปเลย เดี๋ยวจะได้แล้วจะได้แล้ว yes ได้แล้วได้แล้วอุ้ยเหลือเหลือนิดเดียว เย้ยายฉันได้แล้วเข้าไปในช่องแอร์เหมือนเดิมเลยโหทางตรงเลยนะเดี๋ยวยาย ฮะ โคตรยาก ทำยังไงดีแต่นี่ก็ช้าดีนะ ผ่านไปได้ไหมฉันจะผ่านไปได้เลย ผ่านไปไม่ได้ ต้องทำใหม่เลยอ่ะ คนยากอ่ะ อันนี้ยาก เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อรู้แหละทำไง มา เย่เฮ้ยอันนี้มันเร็วขึ้นนะคะทุกคน ต่อไป โอ้ เร็วมาก อ้าวสาวผ่านมาได้ต้องสองด่าน ทำไมต้องตายด้วยด่านนี้น่าจะยากสุดแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวจะไปแบบ easy ทำได้ สุดยอด อ้าวทำไมเขาเขาลงเอไม่ได้
ลูกหม่อน
โอ้ยเชฟพอเชฟพอเชฟพออย่าให้ไปแต่เมื่อกี้เกอะ ที่นี่มันหนาวมากตัวฉันตัวฟ้าเลยเห็นไหม เห็นเห็นเห็นเจ้าหยอย แกต้องกระโดด แกไม่อยากตัวฟ้าเหมือนฉันแล้วก็รีบกระโดดลงไปตีมรีบไปเถอะ อุ้ย ฉันตายแล้วแก
พ่อลูกหม่อนลูกอะไรอ่ะลูกยังไง
มันลื่นฉันลืมบอกโหก็ไม่บอกกัน
เคยเห็น
อ้าว เขาตายแล้วอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ฉันก็บอกว่ามันลื่นใจก็ฉันไม่ทันได้ฟังนี่นะ
อ๋อ
นี่ไงมันลื่นจริงด้วย อ่ะ อุ้ย
อร่อยไหม
ขอบคุณมากเลยนะย้อยโอเครีบไปเถอะ โอเค โหรถไอติมหลากหลายเราห้ามโดนเพราะมันพิษแต่ดูไปดูมาก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย อืม อย่าเพิ่งหิวตอนนี้เลย ต่อไปทำไงต่อหยอย อ๋อก็เร็วๆ เข้าช่องแอร์ไปเลยเร็วๆเนี่ยฉันเริ่มแบตน้อยแล้ว ฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่สามารถบอกแกได้แล้วแบตฉันหมดตึ๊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 ด โหพูดไม่ทันขับคันเลยแบตหมดแล้วนะคะทุกคนหยอย หยอยนะหยอยหูย แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้แน่ๆ โอ้ยแล้วก็ทางนี้ โอ้ ไปทางไหนเนี่ย ทางนั้นก็ทางตันนะทางนี้ก็แหละ โอ้เราเซียนจังเลยโอเคมาแล้ว โหฉันก็ต้องไขปริศนาสิรถจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไปไม่ได้อะแต่ว่าทางนี้ไม่ถูกแน่ๆต้องไปทางทางนี้แน่ๆเลยทุกคนเราต้องโดนช้อนห้ามตกลงไป อืม เอออันอืม เห็นรูปไอติมแบบนี้ก็น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาทำไมยังไปไม่ได้อ๋อผิดทางครับ ผิดทางผิดทางทำให้เราสับสนทำให้เราสับสนเขาจ้างแบบนี้ เก่ง เอ้าแกแกไม่ไปแกไม่ไปอ่ะไม่ไปเอาเพื่อน แกไม่ไปอ่ะเขาไปก่อนแหละ อันนี้เราห้ามโดนสิ่งของพวกนี้แน่ๆเลยโอเคเย่ทำไม่ได้อย่าง easy อันนี้สะพานอีกแล้วอ่ะแกต้อง เดาอันนึงอ่ะว่า